มาทูเพื่อนปัดเพื่อนฟ้าฟ้าหุดพัก
สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสู่ทุกคนเนาะมื้อนี้ผมมาพ้อกับบ่าวสกลคนมักม่วนพี่น้อง มื้อนี้ตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ยหมอขาวบ่ได้สุกซ้ำเนาะ กำลังสิมื้อหน้าเนาะเพราะว่า เขาบ่ได้สุกเฮาก็สิมาแวะอันนั้น แวะตลาดเนาะพี่น้องเนาะแวะซื้อของกินสุก ประเภทขัวมีบ่ลูกชิ้นบ่เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องอยู่ตลาดเพิ่นว่าเพิ่นขายหยังเนาะ ตลาดบ้านหนองไผ่พี่น้องตลาดบ้านเซามื้อนี้ แม่มันทันได้ข้าวสุกซ้ำ ตื่นแต่เช้าเลยมื้อนี้สี่โมงครึ่งหาเออห้าโมงหกโมงแล้ว นี่นึ่งข้าวอยู่นอกเลยพี่น้องนึ่งเตาฟืนเนาะ แม่มันโจกข้าวเย็นอยู่เอาสกลก็ตื่นสิไปเนาะสิมื้อหน้าหามัดข้าวคือเก่าเลยพี่น้อง ใส่สุดเฮ็ดเปียกเฮ็ดหยังเรียบร้อยเนาะ เฮาก็สิมาแวะตลาดเลยแวะซื้อของกินมีงบอยู่แสนหนึ่ง หาซื้อของกินสุกประเภทพวกขัวมีอิหยังนะข้าวผัดข้าวหยังพอได้กินตอนเช้าข้าวหม้อข้าวบ่ทันได้สุก
โอ้ย โอ้
หลังจากไปลงคลิปประมาณอยู่ สองสามวันพี่น้องเอ้ยค่าเบียกค่างานคือเห็นนั่นแหละเนาะค่า ค่ามัดข้าวค่าอยู่ไร่อยู่นาก็ถ่ายคลิปอยู่ไร่อยู่นาก็มีไผเบิ่ง วิวพอจะสั่นเนาะ สี่ห้าร้อยพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ทางเราไปตลาดพุ่นเนาะ แม่เพิ่นนี่ร้านก็ตื่นนะพี่น้องอยากมื้อหน้านำบ่าวไปบ่ มื้อหน้าจะยังน้อยอยู่จะเฮ็ดหยังบ่เป็น จะมาสบายดีป่าลุงนั่นติ
ตอนตอนไป ตอนไป ตอนไปเล่นไปไกล
ย่างมาติล่ะย่างมาดีๆ
ป่าลุงก็จะว่าจะจะจะว่าลีป่าลุง
คันป่าลุงมาดินน้ำจะเสียแนวไหน
จะว่าลี
เฮ็ดดีๆมือเอามือออกจากส่ง
จะว่าลีป่าลุง
ไอ้จันเขาก็ตื่นนอนนี่น้อง สิอยากไปมื้อหน้าลำบากเนาะบ่าวบ่ให้ไปดอกมันแดดเด้อแพงเด้อถ้าจะใหญ่อีกก็จังไปเด้อ
ยังก็จะรู้เดียว
อยู่เที่ยงก็บ่ได้จักหน่อยจะตกเที่ยงยังหน่อยอยู่ ตอนนี้ก็คนก็เงียบแล้วอยู่ในบ้านในเมืองพี่น้องเอ้ยเขาก็ไปอันนั้นแหละ ไปเมืองไห้เมืองหน้าของไฟของมันเนาะช่วงช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเขาก็สิไปแวะตลาดซื้อของกินสุกเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน นี่พี่น้องแต่เฮือนบ่าวสกลไปก็ประมาณอยู่กิโลหนึ่งเนาะ ฝากเพื่อนก็ เย้ นั่งเดินทางไป เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิคนสิหลายหรือบ่เนาะ ตลาดบ้านโคกหนองไผ่เนาะ เขาเจ้าก็ไปตลาดคือกัน พี่น้องบรรยากาศยามเช้าเนาะตะเวนบ่ทันได้ขึ้นเช้าเนาะ คนหลายๆถามเบิ่งกันนะ ว่าของบ่าวสกลบ้านแท้ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ตลาดเด้อ นี่เด้อพี่น้อง บ้านน้องไผ่เนาะ ดึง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  เดี๋ยวต่อไปเบิ่งกัน ไปซื้อเด้อข่าวอยู่หน้าเด้อ นี่ เป็นไงพี่น้องนี่ตลาดนี่นะ ว่าทุกคนที่ซื้อถ้าพวกอาหารกินสุกแล้วเพียงเนาะ กินตอนเช้านี่แหละ นี่นะ อ่าคนหลายนี่นะ ว่าทุกคนจอดรถเลยใช่เลย คนหลายนี่พี่น้องว่าทุกคนมาทะเลมาจักเถื่อ นี่พี่น้องอู้คนหลายเนาะว่าทุกคนมีงบอยู่แสนกีบเนาะเพียงเนาะซื้อของกินตอนเช้ามื้อนี้ น่าสิซื้อของกินสุกเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ามีหยังเฮาสิซื้อ บักกล้วยมันก็กินบ่เบิดติมันบ่แล้วข้าวติเนาะ หาซื้อประเภทพวกขัวมีอิหยังฮะ เดี๋ยวเบิ่งโซนนี้ก่อนเนาะ โอ้ลูกศิษย์โซน ได้อิหยังเนี่ยฮะ เออ ได้บ่กบ
อีนี่มันหนาอายมันบ่ได้ใส่
มาเดี๋ยวแล้วสิเดี๋ยวแล้วเกี่ยวของ
เกิดว่าสิสับมืออื่นเกี่ยวแล้วก็สิพ่นวันจันทร์
เออไว้นี่นะ
หน้าอาหารประมาณ สี่วันก็ได้คือกัน
บ่เพิ่นบ่ได้คืนผู้บ่เดี๋ยวนี้
กินต้มไก่
เออเออ นี่เนาะ โอ้ลูกศิษย์เนาะคันถ้ามากับร้านนี่ซื้อลูกศิษย์แล้วได้นี่ เดี๋ยวไปรอเบิ่งคักๆก่อนนะเพียงเนาะจังซื้อเนาะ โอ้คนหลายนี่ ไผก็ซื้อไปอันนั้นไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอยู่ไร่อยู่นาเนี่ยพี่น้อง โอ้หมักอันนี้มาเอ็มก็ อ่ะมาเบิ่งสูตรเบิ่งนี่ก่อนซะนะ จังซื้อ โอ้ผักกระแยงพี่น้องงามดีเนาะ
ใบเศร้านี่มันบ่มี
ผักกระแยงผักขาด
ตัวนี้ของเจ้า
ทงเท่าไรล่ะใหม่ฮะ
ตัวนี้ของเรา
เบื่อไงเดี๋ยวนี้ โอ้ได้เนี่ยได้อย่างนะต้องกินแบบธรรมศาสตร์อย่างเนี่ย ได้ยังเนี่ยเจบี ตากล่องฮะดีเห็นเขาขายเขาฟาดอยู่แถวไหนมีวะกลัวมียังอ่ะนะ เพิ่งซื้อกระยอกันนั่นเท่าไรนี่ อันเท่าไรนี่ล่ะ สิบพันมาไอ้หนึ่งอ่ะ เปรี้ยวอีกไม่นานนะมา
เอาแม่น้อยบักถั่วน้อยเอาแม่
เออทอดเท่าไรฮะ ทอดเท่าไรหายไปแสน บ่ ทอดเท่าไร ทอดกับซีฟเออไพ่เป็นผู้เหตุนี่
อันนี้ผู้หญิง
เออ เดี๋ยวไปรอซื้อ ประเภทพวกกินตอนเช้าเลยพี่น้องทอดกับสิบพัน อันเท่าไรนี่แม่ นี่นี่ เอาสอง เอาสองอัน
หาก่อนคิดค่ะ
หาก่อนซิ
ซื้อข้าวปาด เดี๋ยว มันมีสามโซนเนาะเดี๋ยวเบิร์ดโซนที่สองเขาจะไปรอโซนนะพี่น้อง เออได้ไฟไหมได้เคยไหมบ่ ไปเดี๋ยวมารอเบิ่งโซนนี่พี่น้องโซนนี่เป็นประเภทพวกคล้ายอันนั้นสีนเนาะ โอ้สีนหมูสีนยังเหรอ ประเภทพวกสีนหมูสีนงัวยังเหรอ ใช่ว่าขัวหมีใช่ปะ
กระเป๋าเนี่ยคือว่าหอยมันใหม่ กระเป๋าจะหาจะมาหอยอยู่ทาง
อย่างละสิบพันโหลด เอายัง
ไปเดี๋ยวรอเบิ่งกันฮะ นี่นะ ใช้ขัวมี เอาขัวขัวมีว่าเราขัวยัง อันตรายนะฮะ เอาหนึ่งนะซอยสร้างกำเนาะ อ่า เอาขัวด้วย โอ้เป็นแต่แซ่บเนาะขนมจ้ะเนาะเฮ็ดเองวะเนี่ย
แม่โอ้ตัวนี้ซื้อมาแล้ว
บ่ได้ว่าเฮ็ดเอง ใช้แต่เงินนี่เนี่ยนะ ไปเอาลายนี่พี่น้องเบื้องนี่โซนนี่ พ่อหยุ่มค่ายซื้อยังนี่อู้ พวกอาหารทะเล พวกกุ้งพวกหอยปลาบึกข้าวพวกไก่ดอกพี่น้องเงินน่ามีแสนเดียว บ่หลายเป็นโลซ้ำนะ พวกฟักได้นี่นะพวกปีกไก่ปีกหยัง เดี๋ยวซื้อปีกไก่ก่อน เขาที่ว่ามี ปิ้งเท่าไรนี่แม่ เอาให้แน่อันหนึ่ง พวกกันเครื่องในนู้นนี่วะ โอ้อันตึงก็ได้อันเท่าไรนี่ ปิ้งตับนี่ ตับหรือหัวใจนี่ โอ้ยเอาหมูนี่ เอาหมูปิ้งนี่ อันเท่าไรใหม่หนึ่ง ให้ใหม่หนึ่งเอาหมูใหม่หนึ่ง เครื่องละแปด บ่เอาเท่าไรก็ได้ ได้แปดพันเลย เอ๊ะอันนี้แปด เออโอ้ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันมาสิซื้อหยังต่อพี่น้อง ซื้อบักไม้บ่ไปกินเนาะเออไปซื้อน้ำบานเนาะ นี่เอาสิซื้อมาเพียเนาะ นี่แหละมานี่ถ้วยเท่านี้แม่ เออเอาเอาสองถ้วย
มีก้อยไก่แล้วก็ก้อยหมูอบอบไก่ซุปบุกไม้
เออเอาตัวนี้ ถ้วยเท่าไหร่นี่
เบอร์ซ่าเอาตัวนี้
เออเอาเอา เอาเอาถ้วยหนึ่งก็พอละ กินถ้วยเดียว โอ้สูตรใหม่จะแสบเนาะ สูตรใหม่ตัวนี้อบไก่
ใส่งาอย่างดีแล้วฮะ
ก็ยังนี่
ก้อยหมูตัวนี้
ก้อยหมูตัวนี้ก้อยไก่เนาะ เอามาเนาะ ขั้นมิดโตะแมงขาดเลยเนาะ
เฮ็ดอยู่บ่ฮะ
ช่วงช่วงนี้บ่ได้ค่อยเฮ็ดเนาะค่าเกี่ยวข้าวเนาะแม่เนาะ เจ้าอยู่บ้านไหน
สงสารอยู่ดิ
โอ้บ้านมุกสารเท่านี้
แม่เขาหลายอยู่
อืมเฮ้ยแม่เงินไหม งบแสนกีบเนาะ พอแล้วพี่น้องเอ้ย เลยใจได้ เหลือเงินสี่สิบพันกีบเนาะเบิดไปหกสิบพัน เดี๋ยวไปซื้อน้ำกินกันเนาะ จังได้เดินทางเมื่อหน้าพี่น้อง นี่พี่น้องตอนนี้ก็ตัดผ้ามาหอดหน้าเนาะ นี่คือต้องกินเขามา มีมาเพียมีได้เนี่ย มาเพียน่าสิได้กินกับข้าวพุ่นน่ะถ้าเขาจะเอามาส่งข้าวพุ่นน่ะ ตอนนี้เขาก็กินพอได้อุ่นไปพี่น้อง เพราะว่าเขาเฮ็ดเบียกเมื่อยนี่เขา ต้องได้กินข้าวเลยเนาะ เมื่อยนะพี่น้องเมื่อยคือแบบจังเกี่ยวข้าวแล้วคันบ่ได้กินของกินของอยากยามเขาเฮ็ดเบียกเมื่อย ผู้ใดสิเป็นคือบ่าวสกลเนี่ยเนาะ แบบบ่าวสกลนี่ คันบ่ได้กินข้าวนี่จ้างเกี่ยวข้าว นี่ได้ให้หน้าที่ ที่บ่าวสกลสิมัด ตอนนี้แหละ น้ำหมอกยังดงอยู่เลยสิมัดได้อยู่ นี่นะให้นี่นะที่บ่าวสกลจ้างเขาลำหั่น เมื่อเจ็ดแปดแสน หักคือคุ้มนี่พี่น้องเขานักหนักเป็นห่วงนี่เนาะ นี่เนาะ สี่หาเท่เอา เอาเอียงดอก เดี๋ยวเรามาลองซีมอาหารเขาก่อนพี่น้องหรือว่าเรามามัดเขาก็นอกจากผ่อนจากไหนจังซีมอาหารแต่เว้นก็สิขึ้นนะ ปรุงบัดนี้ก่อนซะ นี่พี่น้อง มัดเขาก็นอกจังกินเขา แบบเขาเฮ็ดเบียกกันเมื่อยเหือมันออกอะนะมันจังกินของกินแซ่บ เบียกให้เหือออกกินกินแนวกินแซ่บ หลายมากหลายตอนนะพี่น้องเพื่อสิได้กินข้าวเนาะ นี่เดี๋ยวก็เบิดไปแล้วหกสิบพันมานี่ คือแนวกิน เหืออันออกก่อนจะกินคงกินแซ่บ ชีวิตจนจนอย่างเรา ทุกคนต้องสงสัยเนาะ ว่าบ่าวสกลก็นุ่งเสื้อตัวเดียวเพราะมันเป็นเสื้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละพี่น้อง <laughs> เสื้อตัวนี้ก็ไอ้บุญสู้ซื้อมาฝากเนาะเนี่ยเนาะ ลุงเฮ็ดเวียกคักนี่มันเย็นนี่ นี่นะพี่น้อง ทุกคนที่สงสัยว่าว่าโอ้บ่าวสกลคือนุ่งเสื้อตัวเดียวเนาะ นี่มันเป็นเสื้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนุ่งมันก็เย็นบ่าวสกลสอนสองสอนมานะ เสื้อตัวนี้ก็คือไอ้บุญสู้แล้วซื้อมาฝากแต่ อเมริกามาพี่น้องนุ่งม่วนม่วนเนาะมันเย็นดี แต่แพร่มันสดชื่นดีนะ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะพี่น้อง บ่าวสกลสิเมื่อเอาจักอีกเนาะมาตัดให้นี่ ตัดเขานะตัดให้นี่ เดี๋ยวเบิ่งบ่าวสกลกินข้าวกันเนาะหิวแห้งนะ โอ้ยหิวแห้งเดี๋ยวบ่าวสกลใส่เลยนะ นี่คือมันยังวะ กล่องหนึ่งสิบห้าสิบพัน อู้ขัวมี กินเพื่ออยู่กัน อืม แซ่บดีพี่น้อง อาหารสร้างกรรมแซ่บดีว่ะ แซ่บอยู่ แซ่บแซ่บเนาะ คันเต็มสิบให้แปด ให้เก้า มาลองลองเมนูต่อไป นี่คือพวก ของแนวหวาน นี่ก็มาเพีย เดี๋ยวข้าวเนี่ยนั่นนี่เขามีข้าว นี่คือข้าวเหนียวหมูปิ้งเดี๋ยวไปกินกับข้าว โอ้นี่ กะยอเนาะ จักเขาเอิ้นจังไดอยู่ฝั่งไทยก็ได้อยู่อเมริกาจักเขาเอิ้นแนวใดฝั่งลาวเขาเอิ้น กะยอ นี่ โอ้จะแซ่บดีพี่น้องน้ำจิ้มมันเนาะ พอสกลก็บ่ได้ค่อยลงคลิปพี่น้องเอ้ยก็ ช่วงนี้คือเห็นนั่นแหละเนาะ อยู่แต่นี่แหละอยู่แต่ไร่แต่นานี่จักสิไปถ่ายอิหยัง อืม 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 แซ่บอยู่ เดี๋ยวเฮ็ดแบบมันก่อนซะ <laughs> จนเดียวมื้อ เอาตัวนี้มาใส่นี่ สิบพัน แล้วก็เอาน้ำจิ้มมาถอกใส่นี้เนาะโอ้สลัดดีว่ะ นี่ อืม ขอทาดีพี่น้องเนาะ ไปซื้อเล็กน้อยหน่อยมันขายแม่ แม่มันเฮ็ดไม่ขาย บ่ยอมนี่แล้วทอดเงินใช้ กินหยังก็แซ่บอยู่ให้นะพี่น้องเนาะ กินหยังก็แซ่บ อืม มันจะมี มันจะมี เขียบหมู แล้วก็ผักสู้ กับปุ้น ขัวซีนหมู แจ่วอยู่ขึ้นเนาะ อืม อืม คืออิหยังวะข้าวปาดเคินข้าวปาด ตัวนี้กินข้าวแล้วเราจะกินมันเป็นแนวหวานเนาะ แบบ เอาเนาะเพียงเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวสกลจะจบไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็มีหยังได้เนาะมีเงินอยู่แสนกีบไปเลาะตลาดซื้อของกินมากินตอนเช้า พอเฮ็ดเวียกเรียบพอเฮ็ดเวียกบ่เมื่อยนะ ก็ ขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสกลในพี่น้องในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนี่ยที่สำคัญหลักก็อย่าข้ามโฆษณาเนาะ ที่ไผอยาก support บ่าวสกลเรื่องเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ กด Super Thanks มาเด้อพี่น้องก็ยังสิได้อยู่โดนเติบเด้อนั่นกับไม้กับหน้าเนาะยังอยู่ประมาณสองอาทิตย์พุ่นน่ะพี่น้องยังหลายอยู่ ยังถึงสองทงพุ่น ก็หากพ่อแม่พี่น้องทุกคนนั่นแหละเบิ่งโฆษณาให้เนาะพอกัน อี พี หน้าเด้อขอบมุกขอบใจที่เข้ามาเบิ่งเนาะที่ไผอยาก มีหยังก็คอมเมนต์ดีนำกันได้เด้อพี่น้อง แบบทักทายกันถามข่าวกันจังซั่นจังซี่เนาะ บ๊ายบาย